ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขยายลาคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มาตามเลขยายลาครับพี่น้องแวะมาหาท่านสายๆเนาะพี่น้องเฮาเฮาก็มาเบิ่งเบาในกันครับพี่น้องเนาะ เลขนี่บ่แม่นเลขฝันเด้อพี่น้องเนาะบ่แม่นเลขฝัน พอดียายเพิ่นออกไปจังหันมื้อเช้าครับพี่น้องเนาะพอดีพระอาจารย์ให้เงินเพิ่น พันห้าบาทครับพี่น้องเนาะ หนึ่งพันห้า บาท พอดียายเพิ่นเลยงงแหมพี่น้องเอ้าคือจึงให้พันห้าบาทเราวะ คือบ่ให้เป็นสิบเป็นซาวแล้วจึงให้ห้าบาทเราวะ เราเลยเอามาตีเป็นตัวเลขครับพี่น้องเนาะโชคไผหมานมันก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เพิ่นเอามาตีเป็นตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าครับพี่น้องเนาะ ผมเลยตัดไว้ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องเนาะตัดไว้ให้ เอฟ ซี โชคไผหมานมันครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แม่นเลขฝันเพราะว่า ยายลาท่าน พอดีพระอาจารย์ให้เงินพันห้าบาทท่านเลยเอามาตีเป็นตัวเลขครับพี่น้องเนาะบางเทื่อการเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะการเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทาง มักก็ตามครับพี่น้องเนาะถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะพี่น้องบางเทื่อมันเป็นแค่เพียงแนวทางพอดียายลาท่านพระอาจารย์ให้เงินพันห้าบาทเพิ่นก็เลยเอามาตีเป็นตัวเลขให้ เอฟ ซี หรือบ่าวสิงคานเนาะเพื่อมีโชคมีชัยครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นปริศนาเราวะเนาะถ้ามักก็ตามเด้อ เอฟ ซี บ่าวสิงคานบ่มักเฮาก็ผ่านไปเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะพี่น้องเฮาให้ปังๆครับวันที่ยี่สิบสี่ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ